สวัสดีครับพี่น้องครับช่องนครวงศาเสกครับดำเนินรายการโดยบ่าวขอดนครวงศาเสกครับพี่น้อง นะครับวันนี้เรียนอยู่ที่บ้านด่าน อำเภอราศีสไลยจังหวัดศรีสะเกษครับพี่น้องนะครับผมเตรียมอุปกรณ์ที่พี่น้องเห็นนี่ <laughs> ถึงขู่ถึง ถังสี สิไปหาอาบน้ำครับพี่น้องชีวิตหมอลำเป็นจังซี่ล่ะพี่น้อง นะครับผมเฮ็ดเวียกหัวกันแล้วนะครับเวทีตั้งแล้วอยู่ทางหลัง ผมก็เลยสีย่างเลาะหาอาบน้ำเล่นอยู่ในโรงเรียนครับจักน้ำไหลบ่ไหลพี่น้อง สำหรับผู้ใดได้เบิ่งคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกด Subscribe ให้นำแน่นะครับขอบพระคุณที่พี่น้องเข้ามาเบิ่งมาชมขอบคุณครับ เย้ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้มารถหยังเลยนี่
ได้ข้าเจ้านะ
รถอิหยังรถแท้กระเจ้า
รถ ดอกแซม
ตี
จ้าครับ
คือว่าไปเที่ยวสิพากันไปเที่ยวติเลย
ไปเที่ยวไปเที่ยวไปขึ้นผู้เกือบตาย
โอ้ยพูดโพ่บกโม่บกผ้าเนาะ
ความสวย
<laughs> หลังเวทีครับพี่น้อง ตอนนี้กำลัง ตั้งเวทีครับ ตั้งแล้วละ ผมว่าสิไปหาอาบน้ำอาบ อันนี้พ่อวี่เราอันนี้ คุยธุระ ให้อย่างแม่
อืม
ตำบักหุ่งบ่
นึกอยาก
สิไปหาน้ำอาบจะได้เดี๋ยวนี้ ฮ้อนคักฮ้อนแน่พี่น้องเอ้ยมื้อนี้เล่นอยู่ที่ บ้านเอียงเกาะ
บ้านด่าน
บ้านด่านอำเภอราศีสไลยนะครับจังหวัด ศรีสะเกษครับพี่น้อง บ้านด่านนะครับ ด่านซื่อๆบ่มีไต่เนาะ
จ้ะบ่มีร้านใด
บ่มีด่านไต่ อันนี้แม่งาพี่น้องเรากำลังสิตำบักหุ่ง
ตำบักหุ่งพี่น้องเอ้ย
ข่อยว่าอยู่เห็นหมาหน่อยทางใดมาแล่นหลายแท้พุ่นเล่นอยู่ทุ่งนาพุ่น โอ้ย ฮ้อนพี่น้องฮ้อน โอ้ยไปหาอาบน้ำก่อนพี่น้อง ก็พี่น้องถามข้าวถามข้าวเฮ็ดเวียกเมื่อยพี่น้อง ยังงานแล้วก็เมื่อยแล้ว
เมื่อย
อากาศร้อน
เขามันเข่าพี่น้อง มันยังดอก
สิ60แล้วจังซี่ละ
ปีหน้าคือสิพักอยู่ติจังได๋บุ
มาซะก่อนมาสาวเอาเงินซะก่อน
โอ้ย มันเมื่อยมันบ่ไหวแล้วร่างกายนั่น เฮ็ดนำคนเนาะ
อันนี้จะตำบักหุ่งกินเองบ่นี่
แม่
นี่แหละพี่น้องชีวิตหมอลำครับ ให้พี่ให้น้องเบิ่ง บรรยากาศข้างหลังก็ได้ ผมก็สิไปหาอาบน้ำดอกพี่น้องแล้วสิไปอาบใส่มื้อนี้เล่นอยู่ในโรงเรียนครับเล่นอยู่ในโรงเรียน อู้นหลังเวทีนี่พี่น้องถ้าเจ้ากำลังตั้งอยู่ เจ้ากำลังตั้งเวทีอยู่ นางเอกเขาก็มาแล้วพี่น้องสองพี่น้องแพร่วพราว สวย อิหยังคือไทยหูปกันละทั้งกันก็ได้ เอ้ย ไม่ที่ไปใช้เดี๋ยวนี้ ห้องน้ำทั้งพี่มัน เป็นตะเขาดอก
มันมีจักหม่อง
โมโหเรียนโรงเรียนนี่น่าจะมีพุ่นไปทั้งพุ่นเบิ่ง ยางรอหาน้ำอาบพี่น้อง จักสิไปแก่ใดมาจังใด บ่ทันไป <laughs> งานประเพณีสงกรานต์เพิ่นพี่น้องก็เลยหาน้ำอาบ สงสัยผมจะได้เรียนก๊อกนี่แหละ ห้องน้ำมัน ปิดตะเขาบ่ หาก๊อกอาบน้ำก่อนพี่น้อง ฮะ เป็นไง หาน้ำอาบได้เดี๋ยวนี้
สายยางนี่อาบเลย
เล่น ใส่
นี่คุณเนาะ
โอ้ยเนาะ
คนมาใส่โดนคือจังเป็นคิ้วสนิม
สั่งว่า เล่นก๊อกว่าได้บ่
มันจะเป็นหลายรูปแบบ
มันเป็นจังไดมันสิเป็นหลายรูปแบบ
แปรงฟันมกราเลยมั้ง
เอามันก็ใช้อยู่ได้ล่ะนี่
เปิดเอาห้องมัน
เอาในห้องบ่ เดี๋ยวพี่น้อง ทดสอบน้ำก่อนวันคุณอีกบ่ โอ้ยแม่นี่ดีพะเนี่ยดำ น้ำแดงจึ้งครึ่ง <laughs> ไปเฮ็ดไปอาบใส่บาทนี่ โอ้ยบ่ได้ป่วยกัน มูเจ้ากาบนี่ตีว่าหัน
ตามนี้แล้ว
โอ้ย มันบ่มีหมองอีกแล้วบ่
ว่าตอนเนี้ย
สร้างว่า
ตามสถานการณ์มันล่ะ
เดี๋ยว ต้องได้มือนี่บ่ได้ก็สิ ไปหาซื้อน้ำ กินอาบดอก โอ้ยพี่น้องเอ้ย น้ำคุณพี่น้อง น้ำคุณคักคุณแน่ ก็สิไปหาหมองใหม่ <laughs> ย่างรอหาหมองใหม่พี่น้อง รอที่มันเป็นก๊อกใสๆพุ่นล่ะก็สิบ่มีอยู่บ่คือน้ำโรงเรียนเพิ่นใส่ หมองเดียวกันบ่ มื้อเรียนอยู่ที่บันดาลครับบันดาลอำเภอราศีสไลยจังหวัด ศรีสะเกษพี่น้อง เพิ่นกำลังทดสอบอยู่ตอนนี้ ฮึบฮึบ เดี๋ยวผมพ่อก๊อกแล้วพี่น้อง เดี๋ยวสิลองเบิ่งก่อน พ่อก๊อกแล้วพี่น้องโอ้ยข้าเจ้าก็ทดสอบเสียงพอดี โอ้ยคือกันพี่น้องเอ้ย แต่ให้จะได้ใช้อาบน้ำมานี่ โอ้ย น้ำแดงจึ้งครึ่งพี่น้องเออ เฮ็ดได้เนาะไปหาใส่เนาะบ้านนี่ น้ำแดงคือกันพี่น้อง เฮ็ดจะได้ โอ้ยเดี๋ยว เททิมเนาะ ตายตายตาย เฮ็ดจะได้เสียอาบใส่บาตรเลย <laughs> เลาะอีกข้างนอกเลาะอีกบ้างก่อนพี่น้องเอ้ย อ้อมโรงเรียนล่ะพี่น้องหลายรอบล่ะ โอ้ยเฮ็ดจะได้เนาะผู้ขา ก๊อกนี่ก็สิบ่ไหลอยู่บ่ อย่าว่าแดงคือกันเบิด น้ำแดงคือกัน หมดปัญญาแล้วจักสิไปไสบัดนี้ เอ้ย เอาต้องได้น้ำอาบแล้วมื้อนี้พี่น้อง เลาะเบิ่งอีกจักรอบซะก่อน พี่น้องครับ พอดีย่างมาพ้อก๊อกน้ำก๊อกหนึ่ง ใสอยู่ใสอยู่ไปตาบอยู่โอ้ ย่างเลาะจนค่ำพี่น้อง โอ้ ใสอยู่พี่น้องใสอยู่ ได้อาบแล้วละบัดนี้น้ำ <laughs> โอ้ยขอบคุณหลายๆเด้อวันสิบ่ได้น้ำอาบ ใสอยู่พี่น้องใสอยู่ใสอยู่ ภารกิจพ่อน้ำอาบแล้วพี่น้องบัดนี้ ใสเป็นตาอาบเป็นตาอาบบัดนี้ โอ้ยเกียบมันสิบ่พ่อพี่น้องอาบน้ำแล้วเรียบร้อยพี่น้อง กำลังย่างเข้าหลังห้าน
4 5 6 7 8 9
เออ โอ้ กำลังสาบหน้าบ่คะ
ครับผม
เออ คุณแม่ยกโกพี่น้อง ไล่สดพร้อม
ไอ้ทดสอบ
โอ้ยขาดบ่ได้มันไล่สดนี่ล่ะ
แมน
กินไปเขา
ย่างเลย
วันกินบ่
บ่
โอ้
ตากระเทยเอามาฝาก
บ่
กระเทยสิมาหลายได้เหมือน
บ้านเจ้ามันบ่นี่
กระบอกเชื่องว่าบ้านเจ้าก็มองหากินเก่า
ที่บ้าน
ไม่เป็นสาว
เจ้าอยู่อำเภอใดเกาะ
อุทุมพรครับ
อุทุมพรอันนี้มัน
ราศีเขียนราศีครับราศีติดคอบ้างครับ
คนละหม่อง คนละหม่องเนาะ
คนละหม่อง
แล้วว่าพี่น้องก็สิมาหลายอยู่หรอกมื้อนี้
มาหลายครับ
โอ้ยสวรรค์เพิ่นสิได้ตีบหลายเนาะมื้อนี้
ว้ายอย่าว่าไว้ก่อน สวัสดีครูอาร์มครับสวัสดีอะไรครับคุณครับ
พี่น้อง หลังเวทีครับ
21มีปัญหา22มีปัญหา
ตอนนี้ทั้ง
23 มีปัญหา
หมอลำเพิ่นกำลังแต่งตัวอยู่
20 21 22 23มีปัญหาเลยครับ อ๋อเรื่องเสียงไม่ครับ จะได้เสียงไม่ใช่ไหมครับโอเคโอเคขอโทษครับ
อันนี้คุณแม่รัตดาพี่น้อง กำลังแต่งเนื้อแต่งตัวผู้ใดก็ได้ อันนี้พญาพี่น้องพญา พ่อพญา มาใส่บางหนึ่ง
พี่น้องเขาก็แล้วเรียบแล้วฮะ
ไปมาใส่บ้าน
เฮ็ดหันพระหันเจ้าเขาก็แล้ว
เออดีแล้วละ
เออน้ำพาน้ำเจ้า
เออดีแล้วดีแล้ว มื้อนี้สงกรานต์พี่น้องเพิ่นสิ เอ้าบ่ได้เอาลงเบิดบ่
ไม่หมดก็เกี้ยตัวเดียว
เป้เป็นหยังสิซื้อมาอยู่แม่นติ
ไม่ว่า
ดีแล้วล่ะเจ้านั่นก็บวชได้บวชว่าสึกได้ยังน้อยนี่
ไม่บวชบัดนี้ก็ได้ ไปไงซั่นน่ะน้ำหากันซั่น
บวชว่าสึกได้บัดนี่ไปหาเทศแหละ
เอาล่ะแม่น้ำเอา
โอ้ย พี่น้องบรรยากาศหลังเวทีครับ ผมก็อาบน้ำพกก็แล้วผมก็ได้ย่างเข้ามา อีพ่อสวัสดีครับ <laughs> อาบน้ำพกก็แล้วพ่อ เฮ้ยผมก็สิไปมองนั่งผมพูดละพี่น้อง ผมก็รี่อยู่รี่มองเลยผมก็ได้ นี่มองนั่งผมพี่น้อง เพราะท่านได้เปิดฟืนเปิดไฟหรอกผมก็ได้ กสิต่อฟืนต่อไฟนี่แหละผมนั่งอยู่อัน โกดรถบัสพี่น้อง นั่งโกดรถบัสนี่แหละ กสิต่อฟืนต่อไฟในจักหน่อย อาบน้ำแล้วหัวก็เข้ามาพี่น้องจักหน่อยก็สิ กินข้าวกินน้ำกินใน ชีวิตหมอลำยังสิล่ะพี่น้องเอ้ยชีวิตหมอลำก็ได้นะครับ ครับพี่น้องนะครับอาบน้ำแล้วนะครับเบิ้งหัวที่เปียกๆในจักหน่อย นะครับกลับมาหมองนั่งนี่แหละพี่น้องนะครับชีวิตหมอลำเป็นจังซี่ล่ะพี่น้องนะครับจังอัปเดตสถานการณ์ให้พี่น้องเบิ้ง นะครับเล็กๆน้อยๆนะครับฝากติดตามฝากกดไลค์ฝากกดแชร์เด้อพี่น้องเด้อติดตามลาแน่นะครับฮ้อนพี่น้อง ย่างมาแต่หมองอาบน้ำฮ้อนอุ้ยกว่าสิได้อาบไปฮ้อนว่ามันน้ำสีใสกะซ้ำเก่า นะฮะ กับพ่อได้อาบก็จะเป็นต้องได้อาบเดี๋ยวมื้ออื่นเช้าสิไปหาซื้อน้ำพระเจ้าอาบดอกนะครับสำหรับผู้ใดได้เบิ่งคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกด Subscribe ให้นำแน่ขอบคุณพี่ขอบคุณน้องที่เขามาเบิ่งมาชม ขอบคุณพี่และน้องหลายๆเด้อขอบคุณและสวัสดีครับ